สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้กิตติมาสาวบ้านดอนจะมาพาเลาะตลาดหลักเจ็ดค่ะ วันที่7 มีนา 2562เหลือ4ตัวควายโอ้ยังอีก4 5 6ไปหมดแล้วเจ้าของไปหาเลาะแล้วสองแม่ลูกนี่เป็นโอ้เจ้าของไปใส่นะหาเจ้าของบ่เจอแล้วโอ้ตัวแดงนี่
อืม ราคา 37,000
จักบาท ฮะ
37,000คู่นี้
โสคู่นี้
ครับผม
37,000
แม่ลูก
ไม่รู้37,000มาสั่นลูกผู้บ่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้37,000
37,000
37,000คู่นี้37,000ตัวขาวนี่เดี๋ยวค่ะ
ตัวขาว35,000
35,000
ท้องตอนนั้นประกันท้องเลย
ท้องบ่ โอ้ท้องเลยว่าสัน
ประกันท้องให้เลย
35,000ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้25,000
25,000
ขายรูปโลกแล้วตัวนี้ครับ
ขายลูกออกแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้35,000แม่ลูกลูกตัวเมีย
35,000ลูกตัวเมีย35,000โทรหาคุยกันได้ค่ะโทรหา 0945361966 ในห้อยออดค่ะโทรหาคนงัว1 2 3 4 5 6 6 ตัวนี่ค่ะ6 ตัวงัว6 ตัว มันอยู่ในห่มมันก็เลยมืดเนาะห่ม บัง ตัวนี้คือสูงแฮะ
ฮะ
ตัวนี้
ตัวนี้30,000
30,000
34,000ตัวนี้
34,000
เลี้ยงตัวนี้นะ รับประกันท้องแล้วตัวนี้นะตัวรับประกันท้องตัวนั้น
34,000 ฮะ ท้อง
ครับตัวนี้ยังไม่ท้องนะ
ยังไม่ท้อง
ครับ
โอ้สูง สูงซ้ำเจ้าเลยเนาะ
ครับ เชื่อง ผู้โตงัวนะ
หูผู้โตเลยงัวสัน โทรหาในหอยออดได้ งัวไม่ได้ตัวงามๆใหญ่ๆเนาะ
ท้ายมันสวย
ค่ะ ท้ายสวยสิ
ไม่ได้ขายอย่างโอ้ขายงัวสองตัว
อามาจากตัวคะ
เจ็ด
อามา7ตัว
ครับ
ยอดมันมีบ่อนไปเอา
เพชรว่าจะไปแต่เพื่อนน้อง
โอ้มื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ มีแต่ตัวนั้นในมื้อนี้ เอาขายแล้วบ่ตัวนี้
ยังไงล่ะครับ ของผู้ใดผู้นี้ เนี่ยงองามงอน้อยกว่าแม่สาวเนี่ยมันจะค่ายเนี่ยสาวห้าเนี่ย
เศร้าหา ไม่บอก เศร้าหางัวแม่สาว
ดอกกันไม่จะไปแล้วเราก็นอนสบาย
โหได้กำไรนอนสบายอยู่
เลย คือผู้กำลังหากัน300แล้ว
โอ้
ตามโตคนนี้ได้900แล้ว
คือวางแท้
ไหว
ได้กำไรแล้วนอนวางอยู่ดิ โอ้ตัวนี้ ขายบ่ละบ่สมนี่
ยังครับ
30กว่า32ติ งัวผู้ใดงัวเพิ่น เจ้าของเจ้าไปทางใดติ โอ้32 เจ้าของบ่อยู่ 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 เจ้าของไปหาใส่ทางใดเนาะเจ้าของ
ว่าจะไปเบียดเบียนว่าสิรับแค่นี้นะ
โอ้ตัวนี้ ใหญ่
ว่าไอ้ว่าเจ้ามันโดนหลอกว่ายังไง มาเลยเบียดเบียนแก เคยเห็นแกซื้อ13ซ้ำนี่แล้วนะก็ได้ซื้อมาให้เขาอยู่ขึ้นบ้านนั่นน่ะ แกบ่มาซื้อๆนี่ เคยเห็นเราซื้อ13ซ้ำนี่ก็เลยว่าสิว่าให้เรา13หรือ12 700เลยไปขายให้เราเถอะนี่ ขึ้นบ้านนั่นน่ะ ไม่ใช่หา600 700ก็ขายมาแต่ดอกแต่ว่าคนใหญ่ไว้เราพ่อเราเลี้ยงไว้
โอ้สีขาวนี่คือคักแท้ ของไผเพราะสีขาวนี่
บ่จักเลย
เจ้าของมาอยู่
ของกูจักเจ้าของ
เจ้าของไปใส่แล้ว
เฮ้ย
หาเลาะหาเลาะบ่
ตัวงาม
ตัวงามนี่
โมจักเด้
บ่ฮู้จักติ
จูงขึ้นรถของจักก็ได้นี่
จึงขึ้นรถฮู้จักว่าของไผเนาะ
จักไว้เพื่ออะไร
อันคือง่วงคือจึงอยู่เนาะ คือบ่ตีงเนาะ
แล้วจืดเหมือนเนยยางหรอก จักง่วงไผ
รอคนมาซื้ออยู่ติ เจ้าของ
เอาเปลี่ยนกันเลยเงิน เพิ่นว่าสิซื้อมา500ว่าเดี๋ยวไอ้มันหาใหญ่ขาด500ก็ยาก เด็กไปเปลี่ยน ว่าได้เสีย ไปดันอัดหน้าอัด
ได้เมื่อกี้นี่ละหายแล้วได้ไม่รู้
เออ ว่าตัวนั้นก็ได้เห็นที่ตัวละเอาค่ารถน้ำมัวนั่นให้เห็นว่าเอาค่ารถน้ำมัวนั่น500
ได้ไม่รู้
บ่ได้
เอาแบบนี้ ยอด พันเลย
บ่ย้อนบ่ย้อนมัน
เจ้าก็ลงมาแล้วนี้เรา30,000 กว่า 33,000 33,000
ฮะ 33,000 33,000เอามาจากตัวมันนี่
มาสองโลเนี่ย
บ่ตัวนั้นเด้ขายแล้ว
ค่าเดียวกัน
30,000 33,000 33,000
ไปหาตัวสิก่อนเป็น12 13
33,000 ขายแล้วบ่พอตรงนี้ ขายแล้วบ่23,500 23,500 23,500 ตัวนั้นดิ
ตัวนั้น25
25 25ตัวเมีย
ว่ามีได้รถจังได้นะ ว่าผมว่าดี
23,000ตัวเมีย 25,000ตัวเมีย โทรหาคนซื้อน้อยได้ค่ะ 0916782843 25,000 23,000
มาเสื้อพี่ครับได้เลยครับช่วยดิ
จะได้แยกอยู่ยาให้มันปะ ขยา เอาก็ขยาด้วยที่เราแค่แยกจะบอก
ก็จะเสร็จแล้วเขาซื้อ เพราะว่า
17,500เปอร์เซ็นต์ตัวนี้
เอาที่500นะ
ที่ดีได้มูกัน เออ
แค่ที่เรา
เทียบขึ้นมันขึ้นทางนี้พ้นนะกูมัน
เอาก็บ่ให้ ลูกค้าเรียก
เจ้าของบ่เห็นเจ้าของจะไปใส่ละ
เขายากับผมนะ
จะเตรียมเมื่อละ โอ้นั่นก็เตรียมเมื่อละ
ก็ให้นั่นก็
500
เอา 700 มันว่ายาก
200
เออเอาซอยกันไป ซอยกันไปไปรับจ้างแกเขาไปตั้งแต่5,000เดียว ไม่ได้ขายคนก็เลยไม่ได้ขาย
ลูกพี่ลูกพี่ บ่ซื้ออย่าวิจารณ์เด้อขอร้องเด้ออย่า
วิจารณ์ถ้าบ่ซื้อนะ
นะ มันกินน้ำกินหัวหา
ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กิตติมาสาวบ้านดอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ